ปูกระเบื้องค่ะ ปูกระเบื้องยางค่ะ ปูเองเลย ประหยัดไป หลายเลยนะคะ ตอนแรกจะให้เขามาทำ เอ่อ ราม รามิเนต รามิเนตอยู่ที่ทำอยู่ตรงเวิร์กนี้ก็สองหมื่น สองหมื่นกว่า ก็ตัดสินใจทำเองดีกว่า เออ แบบนี้ก็เป็นกระเบื้องยางก็ใช้ได้อยู่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ จะเขาจะมี เอ่อกาวอยู่ในตัวเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยปูมาเองเลยนะคะ ปูมา เดี๋ยววันนี้จะเอาให้เสร็จเลยค่ะ ทั้งห้องทั้ง ห้องโถงนี่เลยที่รับแขกนะคะ เรียบร้อยแล้ว ใกล้บรรลุเป้าหมาย โอ้ย ปวดหลังมากเลยค่ะ ปูกระเบื้องยางเองเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกระเบื้องเงาๆนะคะ เป็นกระเบื้องเงาๆ มันผิดหลักฮวงจุ้ย เอ่อ เวลาเรามาอยู่นานๆ เดินนั่งอยู่ตรงนี้ มันจะทำให้ ขาบวม มันแปลกมาก มันเหมือนเป็นกระจกอะ่ะ มันคล้ายๆกระจก มันมีเงา มันก็จะดูดเราไปนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ย มันทำให้ปวดแข้งปวดขา ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาอันนี้มาปูทับไปเลยนะคะ ปูก็ไม่ยากมาก แต่ว่า จะเหนื่อยตรงปวดหลังค่ะ ปูเองค่ะ ปูเอง นั่งก้มก้มเงยเงย นั่งก้มก้มเงยเงย มันก็เลยปวดหลังหนักมาก ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วเนาะเนี่ย ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ มาทางนี้จบตรงนี้ก็ไปล็อกนู้น ข้างล่างอีลุงตุงนางอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราก็พอเสร็จข้างบนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องยกสเพเหระนี่ออกจากตรงนี้ก็ต้องทำล็อกนี้ งานหนักอยู่ค่ะงานหนักอยู่นะคะทำเองเลยเพราะว่า เอ่อ save ด้วยนะคะ save ด้วยเนื่องจากว่า บานปลายแล้วค่ะ renovate บ้านบานปลาย เอ่อทำไปเรื่อยค่ะตอนแรกก็กะจะทาสีอย่างเดียว เอาไปไปมาเปลี่ยนรั้วใหม่หมดเลยประตูรั้วด้วยประตูรั้วสองอัน แล้วก็เปลี่ยนพื้นหน้า หน้าบ้านทั้งหมดเลยที่ลงจอดรถแล้วก็อะไรเปลี่ยนทั้งหมดเป็น เขาเรียกอะไรนะคะสแตมกรีดอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนประตูด้วยค่ะเนี่ยประตูเป็นกระจกหมดเลย ประตูรั้วก็เปลี่ยนแล้วประตูบ้านก็เปลี่ยนเป็นแบบแผงกระจก เต็มเลยแล้วก็เป็นประตูบานเลื่อนหน้าต่างก็เปลี่ยนหมดนะคะ มันก็เลยบานปลาย บานปลายนิดนึงงบประมาณมันร่อยหรอเลยต้องปูเองค่ะ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ปูเองก็ได้อยู่แต่มันปวดหลังปวดก็พักเนาะ ค่ะ แล้วก็ศาลพระภูมิร้าวอีกนะคะศาลพระภูมิเอ่อร้าวแล้วก็ฐานท่านทรุด ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายาย ค่ะ ศาลพระภูมิศาลตายายก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย สั่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มัดจำเรียบร้อยศาลพระภูมิเปลี่ยนเราทำบ้านเราสวยเราก็ต้อง ให้บ้านท่านใหม่สวยเช่นกันนะคะ บ้านใหม่เอี่ยมให้ท่านเลย แล้วก็ เอ่อ เครื่องบูชานางรำอะไรต่างๆของท่านเนาะ ที่ ที่อยู่บนศาลน่ะ เปลี่ยนใหม่หมดค่ะ ช้างม้านางรำพลรับใช้อะไรต่างๆนะคะ ก็เลยงานใหญ่ค่ะ งานใหญ่ งานใหญ่ยาวไปเรื่อยเลย ยังไม่ได้กลับเลยนะคะ สู้ๆค่ะ เอ่อ ศาลพระภูมิร้าวเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ เอ่อ ก็เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ ดูให้ถูกต้องทุกอย่าง เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ บ้านคนมันยัง เอ่อ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ แต่ว่าบ้านของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางนี่ต้องนิดนึง ต้องให้ถูกต้องตามพิธีรีตรองนะคะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวปูต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวปูกระเบื้องต่อก่อน สวัสดีค่ะ เย้ ปูพื้นค่ะ ปูพื้น เกือบเสร็จแล้วค่ะ เหลือเองนิดนึง พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บงานเนาะ เหนื่อยแล้ว ปวดหลัง หลังขดหลังแข็งเลย ภูมิใจค่ะ ฝีมือค่ะ ปูเองนะคะ พื้นค่ะ พื้น โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เนาะ ก็ดึกแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังฉลองนิดนึงค่ะ <laughs> ฉลอง ฉลองพื้นค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ เหลืออีกนิดนึง ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ปูง่ายๆค่ะ ไม่ยากแล้วนะคะ เป็นพื้นกระเบื้อง แต่เป็นกระเบื้องยางนะคะ มีกาวในตัว ติดง่ายด้วยค่ะ สั่งมาถึงเร็วปุ๊บปั๊บเลย สุดยอดมาก อ่า สเต็ปข้างบนนี้ก็เหลืออีกนิดเดียว พรุ่งนี้มาเก็บงานก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็ต่อด้วยตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็ปูนะคะ ปู ปูเหมือนกัน โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ฉลองนิดนึง ฉลองนั่งเงียวเงียวอยู่เนี่ยค่ะ คนเดียวตามเคย สุสู้ดูดีมีสกุลขึ้นมาเลยนะเนี่ย โอ้ สุดยอดค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกท่านค่ะ พื้นค่ะ พื้นปู ดูดีขึ้นเลยเนาะ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ